สวัสดีค่ะ FC คุณครูรัฐทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูรัฐก็มาจุดที่ 3 แล้วนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ จุดนี้เป็นจุดวัดทุ่งศรีเมืองนะคะ ชุดการแสดงชื่อชุด แสงศิลป์ยอดพระไตรพระไตรกลางน้ำจะกล่าวถึงเรื่องราวพระไตรกลางน้ำนะคะ
หอไตรกลางน้ำ
แสงศิลป์ยอดพระไตรนะคะ มาชมกันว่าแสงศิลป์ยอดพระไตรณทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัด Ubon Ratchathani สวยงามขนาดไหนเชิญเข้าไปชมข้างในเลยค่ะ
ครับทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดทุ่งศรีเมืองนะครับทุกท่านอันนี้เป็นงาน แสดงนะครับ ในเนื่องในโอกาสเข้าพรรษาปีนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับตรงนี้หอไตรเก่านะครับอายุหลายร้อยปีเลยนะครับของวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ เป็นการจัดแสดง แสงสีเสียง หอไตร พระไตรเนาะ
แสงศิลป์
แสงศิลป์ยอดพระไตรครับทุกท่าน
ยอดพระไตร อยู่ในงานต่างๆ
เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะครับทุกท่านสวยจริงๆนะครับ สามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้นะ
ได้
ขึ้นไปได้เลยนะครับ
ขึ้นแล้ว
เป็นจุดแสดงอีกหนึ่งจุดใน15จุดนะครับทุกท่าน อันนี้อยู่ที่วัดทุ่งศรีเมืองครับทุกท่านอันนี้เป็นหอไตรกลางน้ำเป็นหอไตรเก่าอายุหลายร้อยปีเลยนะครับทุกท่าน
ใครจะถ่ายภาพไม่มีคนถ่ายให้บอกผมเลยนะครับ เข้ามาได้เลยครับ ตอนนี้ได้อยู่ครับ มีไหมครับ มีไหมครับ มาเลยครับ
เดี๋
เข้ามายืนเลยครับมาตอนนี้ได้ครับ
ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปข้างในหอไตรด้วยนะทุกท่าน
ถ่ายมือถือของตัวเองครับ ผมจะถ่ายให้ครับ
บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆครับทุกท่านสุดยอดจริงๆ ทุกท่านดู สุดยอดมากๆเลย
มันลวกนะมันร้อนนะไฟมันเปิดตลอด
เป็นหอไตรเก่าแก่กลางน้ำนะครับ อายุ หลายร้อยปีเลยนะทุกท่าน ดูด้านในครับดูด้านใน นี่เป็นด้านในนะครับเพื่อนด้านในหอไตรนะครับ อุ้ยแต่ร้อนนะครับเพราะว่า เปิดไฟเยอะมากเลยนะทุกท่าน เป็นด้านในนะครับทุกท่าน ด้านในหอไตรนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานแห่เทียนพรรษาปีพ.ศ. 2567 นะครับทุกท่าน อลังการจริงๆ เดี๋ยววัน เข้าพรรษาเลยจริงๆก็จะมีขบวนแห่เหมือนทุกปีนะครับแต่วันนี้ ปีนี้นะครับเริ่มงานตั้งแต่ต้นเดือนเลยครับจัดแสดงแสงสีเสียงอลังการแบบนี้เลย
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมาก
ห้ามพลาดเลยนะครับทุกคนต้องมาเที่ยวแล้วล่ะ
แสงศิลป์ยอดพระไตรกลางน้ำ
แสงสินยอดพระไตรกลางน้ำตอนนี้เราอยู่บนหอพระไตรเลยเนาะทุกท่าน
อยู่หน้าวัดทุ่งศรีเมือง บนหอไตรเลยค่ะหอไตรกลางน้ำเลยค่ะ
ครับเป็นหอไตรเก่าแก่มากๆเลย
เยี่ยมแสง สมกับชื่
สุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับดู
องานเลยนะคะ แสงสี
นี่ครับ นี่คือเก็บพระไตรเห็นไหมครับเป็นม้วนๆอ่ะ
ไม่ใช่พระ
เป็นโบราณอะไรนะใบลาน
ใบลานเก่า
ก่อนนะครับทุกท่าน
เก็บไว้ ที่หอไตรกลางน้ำ
ทุกท่าน ให้ทุกท่านดูแบบจุใจเลยทุกท่านดูสิ เดี๋ยวเราออกไปเนาะ ให้ครูรัฐอธิบายอีกรอบแล้วเชิญชวนคนมาเที่ยว
เป็นไงบ้างคะทุกท่านมาชม แสงศิลป์หอไตร ยอดพระไตรกลางน้ำชื่อชุดที่วัดทุ่งศรีเมืองนะคะแสงศิลป์ยอดพระไตรนะคะแสงศิลป์ยอดพระไตรซึ่ง ตรงนี้นะคะเป็นที่เก็บพระไตรปิฎกเนาะอยู่เป็น อยู่กลางน้ำ
ใบลาน
ใบลานกลางน้ำนะคะทุกท่านคะ จุดที่3ของคุณครูรัฐของค่ำคืนนี้นะคะเป็นการแสดงแสงสีเสียงนะคะสี่แสงนะคะสี่แสงเราใกล้จะครบสี่แสงนะคะเมืองสี่แสงเมืองแห่งแสงธรรมนะคะของจังหวัด
เมืองสีแสง
Ubon Ratchathani ขอเชิญชวนทุกท่านที่ยังไม่ได้เข้ามาชมคลิปของคุณครูรัฐนะคะรีบเข้ามาชมเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นการถ่าย คลิปในเรื่องของแสงสีสี่แสงนะคะของจังหวัด Ubon Ratchathani โปรโมทจังหวัด Ubon Ratchathani ให้นักท่องเที่ยวหรือ FC ของคุณครูรัฐบอกต่อกันไปช่วยส่งช่วยแชร์ คลิปของคุณครูรัฐให้ทุกท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศได้เข้ามาเยี่ยมชมช่วงนี้นะคะแล้วก็เข้าพรรษานะคะ
จะพาทุกท่านออกไปนะครับ
ถ่ายตรงนี้เลย
สวยจริงๆดูนี่ทางออกนะทุกท่าน
ทางออกทางออก
ทางออกครับทุกท่าน
ทางออกทางออก
แบบสวยมาก
ทางออกทางออก
โอ้
ไม่ได้เลยร้อนอยู่
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจา